ทำงานได้แป๊บหนึ่งเองค่ะ แล้วก็วิ่งออกมาทิ้งขยะนะคะ ขยะเยอะมากมายเลยค่ะ มา แอนจะพามาสำรวจว่าขยะที่นี่เขาแยกขยะเขาทิ้งกันยังไงนะคะ หมู่เจ้าคะ มาคนเดียวนะคะนี่ โอ๊ย กับน้องแดงของเราเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ มา แอนจะพาเดินมาดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ สิเป็นขวด สิเป็นพลาสตอกพลาสติก ประเทศนอกแถวยุโรปนี่เพิ่นสิแยกกันคักแท้เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นก็สิเขียนไว้นะคะ อันนี้ก็สิเป็นพลาสติกนะคะ เฮาก็สิถิ่มลงแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นสิเขียนไว้ว่าพลาสตงพลาสติกนะคะเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกหลอดฟงหลอดไฟฝั่งนู้น มาเดินมาดูให้มันสุดก่อน นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นสิเขียนให้เฮาถิ่มตามแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้คือที่ทิ้งขยะค่ะ ตรงที่ทิ้งขยะ ทิ้งกล่อง ทิ้งพลาสตงพลาสติก ทิ้งที่เฮาบ่ใช้แล้วนั่นแหละค่ะ เราต้องแยกนะคะ แยกแบบว่าพลาสตงพลาสติก เป็นพวกแบบนี้ไหมคะ กระป๋องมะพร้าวแบบนี้นี่ไหมคะ เพิ่นเอิ้นอีหยังก่อนนี่ นี่กระป๋องบักพร้าว เป็นพวกโลหะบ่ คือเพิ่นเอิ้นหยังเกาะ เฮาก็สิถิ่มแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นกล่องกระดงกล่องกระดาษนะคะ นี่ค่ะ ถิ่มกระดงกระดาษ แล้วก็สิเป็นพวกหนังสือพอกหนังสือพิมพ์ก็สิถิ่มแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นแบบว่า เสื้อผงเสื้อผ้าที่เฮาเอามาใส่แบบว่า เพิ่นก็สิเอาไปให้พวกอะไรนะคะ พวกมือขายของมือสองน่ะแหมค่ะ นี่ บ่ซั้นก็สิเอาไปบริจาคต่อจั่งซี้นะคะ มาค่ะ เราก็จะมาจัดการทิ้งกล่องของเราเนาะค่ะเนาะ ซึ่งค่ะ โอ้โห ใส่มาแบบนี้เลยนะคะ ทิ้งขยะของเรานี่ มาคนเดียวด้วยค่ะ ค่อนข้างที่สิแบบว่า จั่งใดล่ะเพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดเนาะจั่งสิถ่ายให้ลุงป้าน้าอาได้ดู ถ้าเป็นกล่องกระดาษบ้านเราแบบนี้นี่ขายได้หลายตังค์นะคะ สมัยก่อนนี่กับพ่อนะคะ <laughs> อุ๊ย นั่นเห็นบ่คะ เหี่ยไปแบบนั้นแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็เก็บขึ้นแบบนี้ค่ะ นั่นเห็นบ่ ถิ่มลงไปแบบนี้เนาะค่ะ แอนจะวางไว้ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวจะพาลุงป้าน้าอาทิ้งไปด้วย ไม่ต้องวางนะคะเนาะ สักแป๊บหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เฮาก็สิถิ่มไปแบบนี้ค่ะ วันนี้นี่ เขามาเก็บกล่องกระดงกระดาษแล้วก็ค่อนข้างที่สิแบบว่าสิถิ่มง่ายนำเนี่ยค่ะ บางมื้อก็สิเต็มพุ้นละค่ะ แล้วถามว่าพวกน้ำมูกน้ำมันนี่เราทิ้งตรงไหนเนาะค่ะเนาะ น้ำมูกน้ำมันเฮาก็สิแบบว่า เก็บบรรจุใส่เป็น เขาเอิ้นอีหยังนะ เป็นถังพลาสติก ถังใส่น้ำมันนะคะ แล้วแอนก็จะมีคนมาเก็บนะคะ แอนได้ประมาณ 10-20 ถังนะคะ แอนก็สิโทรให้เพิ่นมาเก็บมาเอาค่ะ ง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดคะ คุณค่ะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตทิ้งก่อนนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆ นะคะ ทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ เบิ่งค่ะ อยู่ติดกับถนนเลยนะคะ นี่ค่ะ รถของเรานี่ เวลาเก็บเห็ดก็บรรทุกเห็ดเต็มข้างในแบบนี้เลยเด้อค่ะเด้อ เวลาทำงานกับบรรจุพวกอะไรนะคะ ทำงานนะแม่คะ <laughs> รถของเรานี่ใส่งานแบบโดยตรงเลยค่ะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตรงที่แบบว่าทิ้งขยะอำเภอที่แอนอยู่นะคะ อยู่ที่โกรโบค่ะ หลายๆ คนก็สิฮู้จักแล้วล่ะว่าสาวอุดรอยู่ไสเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เยตบอยฝั่งโกโบนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ สะอาดสะอ้านดีนะคะ ที่ทิ้งขยะค่ะ ไปค่ะ เรากลับบ้านกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปปิดประตูก่อนค่ะ กลับบ้าน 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 สู้อะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เข้าบ้านตะเว็นนะคะ เข้าบ้านตะเว็นไม่รู้ว่าสิไปไสค่ะ บ่ฮู้ว่าสิไปไสต่อเด้นี่ สิไปเข้าบ้านหรือสิไปซอปหรือสิไปหยังก็บ่ฮู้คือกันค่ะ แต่ก็สิไปตั้งหลักอยู่บ้านก่อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> หรืออาจจะมีการนัดพงนัดเพื่อน กินคงกินข้าวก็สิว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ไปค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ กลับบ้านด้วยกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย บรรยากาศสวยงามมากมายเลยนะคะ เหมือนอย่างที่แอนว่าไว้นั่นแหละค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนตกที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ บ่มีแนวเสียบกล้องค่ะมื้อเจ้าค่ะ กลับออกมาแป๊บหนึ่ง ขับออกมาแป๊บหนึ่งก็จะมาเจอถนนหลักแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะไปเรื่อยๆ จนถึงบ้านสาวอุดรนะคะ ว่าสิไกลขนาดใด สิวิ่งรถช้าๆ เลยนะคะ นี่ เหมือนกับว่ากล้องสาวอุดรไม่แพนยังไงยังไงเนาะค่ะเนาะ แต่กะบ่เป็นหยัง ขอโทษขออภัยค่ะ ไปเรื่อยๆ เลยเนาะค่ะเนาะ หรืออาจจะเป็นว่ามันมั่วก็บ่ได้ <laughs> มันบ่แพนอีหลีนั่นล่ะค่ะ นี่นะคะ แอนก็รอให้รถผ่านไปสักนิดนึงนะคะ เฮาก็สิค่อยๆ จอด ค่อยๆ ไปนั่นล่ะค่ะ จะให้ลุงป้าน้าอาดูระยะทางจากตรงทิ้งขยะของแอนนี่ ที่แอนมาทิ้งประจำไปถึงบ้านแอนนี่มันจะไกลขนาดไหนเนาะค่ะเนาะ ใช้เวลาบ่โดนนะคะ ไม่เกิน 3 นาทีค่ะ ถึงบ้านของสาวอุดรเลยเนาะค่ะเนาะ แบบขับแบบช้าๆ เด้นี่ เพราะว่ากล้องสาวอุดรมันสิตกค่ะ แอนตั้งไว้เทิงหน้า ข้างหน้านะแม่ค่ะ นี่ทางประจำที่เราขับไปทำงานทุกๆวัน แล้วก็ขับกลับบ้านทุกๆวัน ก็สิเป็นแบบนี้ค่ะหมู่เจ้าค่ะ นี่นะคะ ผ่านไปแล้ว แล้วก็ใกล้จะถึงบ้านของเราแล้วเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไปหลายๆคนก็คงสิเคยเห็นแล้วล่ะค่ะเนาะ อีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงบ้านของสาวอุดรแล้วนะคะ เห็นที่เป็นหมู่บ้าน ผ่านตรงสีแดงๆไปนะไหมคะ นั่นล่ะค่ะ หมู่บ้านที่สาวอุดรอยู่นะคะ สิติดกับ เขาเรียกอะไรอะ สถานีรถบัสเลยนะคะ สุดสายค่ะ เลี้ยวเวบเข้าไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ถึงบ้านของเราแล้วเรียบร้อยนะคะ รถคันแรกที่เราจะเห็นสีน้ำเงินหนึ่งก็คือรถของลูกสาวนะคะเนาะ เพิ่นบ่อยู่แล้วนะคะ เพิ่นไปเข้าโรงเรียน ก็จอดไปแบบนี้เลยนะคะเนาะ บางวันแอนก็จะเอาของลูกสาวสาวอุดรไปขับค่ะ บางมื้อก็สิใช้ของเจ้าของนี่แหละค่ะ แต่ว่าก็สิเอาไปสตาร์ทไปให้เพิ่นนำนี่แหละค่ะ แอนก็จะได้เป็นที่จอดรถอยู่หม่องฝั่งของแอนนี่เป็นคันที่เบอร์ที่ 11 นะคะ เพราะว่ามันสิเป็นล็อกไผล็อกมันค่ะหมู่เจ้าค่ะ ถึงบ้านของเราเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ บ้านของเรานะคะ จากที่ทิ้งขยะมาใช้เวลา 2 นาที เกือบ 3 นาทีค่ะ ถึงบ้านเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆบ้านเนาะค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้อากาศดี อากาศค่อนข้างที่สิแบบว่าร้อนโอเคเลยล่ะค่ะ เฮ้ย ค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆบ้านเนาะค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้อากาศดี อากาศค่อนข้างที่สิแบบว่าร้อนโอเคเลยล่ะค่ะ เฮ้ย ดูให้ดูต้นอันนี้ ต้นไม้หน้าบ้านแอนค่ะ ยามมันถืกแดดเพิ่นก็สิออกดอกสีสวยแท้เด้อค่ะ นี่ค่ะ ถึงบ้านน้อยๆ หอยสังข์ของเราแล้วนะคะ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศสวยงามมากมาย ต้นไม้เริ่มที่สิดับสลายไปปักหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ